อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปีมาช่วงอู้จ๋าสนทนาในช่วงนี้นะเจ้าคุณผู้ชมยังตีบอกว่า
เจ้า
จะเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลของการท่องเที่ยวแต่แต่แล้วช่วงนี้เฮาแอลได้ตลอดเนาะ
อืม แอ่วได้ตลอดเจ้าคืนนี้
<laughs> แอลได้ทั้งเดือนแอลได้ทั้งปีเจ้าคุณผู้ชมแต่ว่าเราจะได้มาอู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่ของเรามีการเตรียมความพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาแอลบ้านเราจะได้กันพ่องวันนี้ต้อนรับหนึ่งท่านตีมาอู้จากกับเฮานะเจ้าทางด้านของคุณศักดิ์สกุลสุภกิจอนันต์เจ้ารองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือสวัสดีเจ้
สวัสดี
สวัส
า
เจ้า
ดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่เจ้านิติภาคเหนือนะเจ้าโอ้ถึงเรื่องการต้อนรับนักท่องเที่ยวมันก็ดูคึกคักเนาะ
ครับ ครับ
ดูคึกคักดูตื่นเต้นดูม่วนหมู่เฮาก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาแอวตวยถ้าถามเรื่องของการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่โดยภาพรวมแล้วบรรยากาศเป็นจั่งใดของเจ้าช่วงนี้
ก็ต้อง ขอนำเรียนโดยตรงว่าตอนนี้เรื่องของการท่องเที่ยวครับก็
เจ้า
ค่อนข้างฟื้นนะครับ
อ่า
โดยเฉพาะ ช่วงใกล้จะเข้าถึงฤดูการท่องเที่ยวนะครับเนาะรอยต่อระหว่างฤดูฝนกับฤดูหนาวก็เป็นบรรยากาศของการท่องเที่ยว
เจ้า
ก่อนหน้านี้เดือนกันยายนนะฮะจะได้รับอานิสงส์นะครับของกลุ่มศึกษาดูงานเข้ามาในพื้นที่นะครับ
เจ้า อ๋อ
และก็ กลุ่มคนที่รักในฤดูฝนก็ยังทยอยกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อื ม เจ้า
สถานการณ์โดยรวมนะครับ ถ้าอู้กันถึงถึงเรื่องสถิติของนักท่องเที่ยวเนี่ย ตอนนี้เราได้รับแล้วประมาณ เจ็ด ล้านกว่าคนครั้งนะครับ ซึ่ง
อืม
ถ้าเทียบกับปี หกสอง ก่อนโควิดนะฮะ ก็ปีนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวของเชียงใหม่ สิบเอ็ด ล้านคนครั้งนะครับเนาะ
จะได้อะอย่างก็จะสิบสิบล้านคน
สิบเอ็ดล้านคนครั้ง
ครั้งคือ
ใดๆ
คนครั้งคือ นักท่องเที่ยวหนึ่งคนอาจจะมาสองครั้งก็ได้เฮานับเป็นครั้งนะฮะเนาะ
อ๋ออันนี้คือคนติมาครั้งเดียว
อันเนี้ยวิธีการนับของ หา
อ๋
ครับอันนี้คือคน
อืม
อ
ครั้งเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็คือว่าได้มาแล้วประมาณ
อืม
เจ็ด ล้านปลายนะครับ
เจ้า
ถือว่า กำลังจะไปแตะเป้าหมายของเราที่ว่าเราตั้งไว้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปี หกสอง ซึ่งถ้าคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะฮะของปี หกสอง นักท่องเที่ยวจะประมาณ เก้า ล้าน ซึ่งตอนนี้เราได้มาแล้ว เจ็ด ล้านคนครั้ง นั่นหมายความว่าจะได้
อืม
หมายความว่าเชียงใหม่ถึงเป้าที่เราตั้งไว้แน่นอนนะครับ
อ
และก็
ืม
สถานการณ์หลังจากนี้ที่เป็นช่วงของ
เจ้า
ไฮซีซั่น นะครับ
เจ้า
ฤดูท่องเที่ยวเนี่ยก็คาดว่าตัวเลขเนี้ยไปได้แน่นอน แล้วก็ส่วนหนึ่งมาจาก โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับของรัฐบาล แล้วก็ในส่วนของทุกภาคส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ครับร่วมด้วยช่วยกัน สิ่งหนึ่งที่สะท้อนก็คือว่าจำนวนอัตราเข้าพักเฉลี่ยนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยจะได้หันเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ
อ
อาจจะไปแตะถึง แปืดสิบเปอร์เซ็นต์
ม
ก็เรียกได้ว่าท่องเที่ยวปีนี้น่าจะไปตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็
ตามเป้าหมาย
เม็ดเงินก็น่าจะกระจายลงไปสู่ของพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ได้อย่างทั่วถึงครับ
เจ้า ยังโควิดอ่ะเฮาหันชัดว่ามัน
เนาะ
ครับ
บ่ไหวแต่แต่เนาะเฮาก็ต้องยอมรับว่ายิ่งกว่าสลบสไลกันไป
หายไปหมดเลย <laughs>
<laughs> มันเง
ซบีเซาหมดเลย
ยบสลบกันไปแล้วเฮาก็กำลังฟื้นยังถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเนี่ยคือเฮารู้สึกว่าเอ้ยเฮาเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยเฮาเริ่มหันมาตั้งแต่มาใดเจ้า
จริงๆสัญญาณตั้งแต่ต้นปีนะครับ นักท่องเที่ยวไทยเนี่ยบ่ตกเลยนะครับ
อืม
อาจจะมีชะลอตัวเล็กน้อยในช่วงฤดูของที่มันมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับหมอกควัน
อ๋อ อ๋
อืม
แต่ก็
อ
พอหลังช่วงจากหมอกควันเรียบร้อยเนี่ยฮะ ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาสมทบเพราะว่าเรามีกิจกรรมดีๆที่ส่งเสริมมาตลอด
อืม
ต้องยอมรับว่ากิจกรรมการท่องเที่ยวหรืออีเวนต์ต่างๆในพื้นที่เนี่ยจัดได้อย่างถี่และก็สม่ำเสมอครับ
อ๋อเจ้า
เป็นแมกเนตที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างดีครับ อันนี้ต้องชื่นชมไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ประชาชนในพื้นที่ครับ
อืม
ที่ได้ความร่วมมือกัน
เจ้า เนาะ
ครับ
แล้วเขาก็แบบมันกึดอะ <laughs> มันกึดอีเวนต์
ครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าบ้านเฮานี่
<laughs> มีกันมา เนาะ
บ่ธรรมดาครับ
บ่ธรรมดาเนอะ
<laughs> มีฮื้อหันกู้เดือนนะครับ
กิจกรรมนัก เจ้า
ครับ
มีได้ดูคือมีกิจกรรมตลอดทุกๆจังหวัดเลยเนาะแล้วก็คือมีทั้งปียาวมาเลยอีเนาะเจ้า
ครับ แม่นครับ ครับ
อืมก็น่าจะช่วยกระตุ้นกันได้
อืม เจ้า
ครับ
จากที่ครมเปิ้นมีเห็นมาตรการเห็นชอบเอเจ้าฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวสองประเทศอีเนาะเจ้าเ
อืม
ครับ
ออส่งผลจะได้ต่อจังหวัดเชียงใหม่ของเฮาพ้องเจ้า
อ๋อ แน่นอนครับ ในเรื่องของฟรีวีซ่าตัวนี้ที่เป็นนโยบายของรัฐบาลเนาะครับเนาะ
เจ้า
ในส่วนของท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้รับอานิสงส์โดยตรงนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนที่เป็นตลาดเป้าหมายหลักของ เอ่อ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เจ้า
คือนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยก่อนโควิดนะฮะก็เข้ามาประมาณสักล้านสองนะครับ
อ
แต่ปีนี้
อืม
ืม
ยังชะลอตัวค่อนข้างสูง ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ เอ่อ ที่ยังดำเนินได้อยู่ของเชียงใหม่ฮะ จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นยุโรป แล้วก็เป็นในอาเซียนซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนจีนเนี่ยก็เติบโตขึ้นนะครับ หลังจากเปิ้นมีมาตรการให้คนเปิ้นได้เดินทางออกนอกประเทศนะครับ
เจ้า
เจ้า
แต่ว่าอย่างใดก็ตามก็คือตัวเลขก็ยังไต่ระดับที่ยังบ่หวือหวาเท่าใดนะครับ เพราะว่า
อืม
อ่า ในเรื่องของวีซ่าก่อนหน้านี้ครับ เป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคอย่างมากนะครับเนาะขั้นตอนที่มันมีความยุ่งยาก
อืม อืม เจ้า
รัฐบาลก็ได้ปรับตัวนี้ไป ก็เราจะได้หันตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเติบโตขึ้นเพราะว่าการเดินทางมาง่ายขึ้น
อืม เจ้า
การตัดสินใจก็ง่ายขึ้นนะครับเนาะ
เจ้า
บ่ต้องยื่นเอกสารให้มันยุ่งยากนะครับ
อืม
แล้วก็ประกอบกับหลังจากนี้ฮะจะเป็นช่วง
เจ้า
Golden Week นะครับ เป็น
อืม
อืม
วันชาติจีน แล้วก็วันไหว้พระจันทร์ของเอ่อ
เจ้า
ประเทศจีนนะฮะ จะมีวันหยุดติดต่อกันประมาณ
อ้อ
แปดเก้า วัน
อ
โอ้หยุดยาว
ตัวนี้เนี่ย
ื
เลย
ฮะจะ
ม
นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยคาดว่าจะเข้ามา เอ่อ ได้อย่างมี นัยยะสำคัญนะครับประกอบกับ
เจ้
เจ้า
มีเรื่องฟรีวีซ่าตัวเนี้ยมันก็จะเป็นปัจจัยเอื้อให้กับนักท่องเที่ยวจีนได้เข้ามานะครับเนาะ
า
อืม
ส่วนคาซัคสถานเนี่ยเป็นประเทศที่แม้จะยังไม่ได้เป็นเป้าหมายของของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนาะแต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีที่อย่างน้อยก็มีประเทศที่สามารถเข้ามาประเทศไทยได้เพิ่มเติมมากขึ้นง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็เชียงใหม่ก็อาจจะเป็นจังหวัดรองที่เชื่อมต่อจากเป้าหมายปลายทางหลักของคาซัคสถานก็คือเอ่อกรุงเทพภูเก็ตและพัทยาครับอันเนี้ย
เจ้า อืม ได้เพิ่มขึ้นแหม อ๋
อืม
คืออย่างน้อยก็คือได้ผลประโยชน์ทั้งสิ้น
อ เจ้า
เจ้า
นะครับ
คือมันมันก็ดีแต้ๆเลยในเรื่องของการฟรีวีซ่าคือมันง่ายขึ้น
ครับ ครับ ครับ
มันบ่ต้องยุ่งยาก
ครับ
ก็น่าจะแบบเร้าใจเปิ้นน้อยว่าเออไปแอวไทยเตอะ
ครับ
เออ ง่ายขึ้น
เฮากึดอยากไปแอ่วบ่ต้องไป worry เรื่องวีซ่าก็คือเก็บข้าวเก็บครัวแล้วก็ซื้อตั๋ว
กังวล อืม มาเลย
มาเลยเออ
เครื่องบินแล้วก็มาได้
เออแล้วก็มาได้เลยเจะอีก็ถือว่าดี
ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาก็สั้นๆอยู่เหมือนกันเนาะห้าเดือนก็บ่ได้บ่ได้ยาว
ฮะ ฮะ
แต่ก็น่าจะเพิ่มนักท่องเที่ยวได้เลยนะเจ้า
ก็ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการทดลองก่อนนะฮะ
ทดลองก่อน
ว่า feedback เป็นจะใดเพราะว่าเราต้องมองรอบรอบทิศอยู่แล้วนะครับเนาะในส่วนของวีซ่านี้กระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วจุดอื่นเนี่ยมีผลกระทบอย่างใดเราต้องเอามานั่งมานั่งพิจารณาแหมกรรมแต่ถ้าดีก็คงต้องมีต่อเนื่องครับอันนี้
เจ้า
อืม
ครับครับ
ลองดูก่อนห้าเดือนเป็นจะได้กันผ่อง
ครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทดลองอีเนาะ
นะเจ้า อ่า
ครับครับ
อา
บรรยากาศของเที่ยวบินแรกเนาะตั้งแต่ตีเฮาพอเปิดฟรีวีซ่าก็ได้หันนักท่องเที่ยวกันมาแล้วตะกี้เนี่ยนะเจ้าคุณผู้ชมเดี๋ยวขอดูแหมสักรอบหนึ่งบรรยากาศก็ดูคึกคักเป็นการต้อนรับเนาะเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวต้องบอกว่าเป็นเหมือนเป็นไฟล์แรกก็เจ้า
ครับ ครับ
หลังจากตีเป็นฟรีวีซ่า
คือเป็น flight แรกครับหลังจากที่เปิดฟรีวีซ่านะฮะ
ตีมาเจียงใหม่ อ่า เวลาเขาก็ต้อนรับเปิ้นเปิ้นก็ตื่นเต้นกับเฮา
แล้วก็ ครับ
โอ๊ย
ครับ
ก็เจ้า
นอกจากตื่นเต้นแล้วอะครับเปิ้นจะรู้สึกว่าเปิ้นพิเศษสุดๆเพราะว่า
เออพิเศษแต้เลยอ่ะ
สนามบินที่ไหนเฮาบ่ฮู้ว่าเปิ้นฮับจะได้
เจ้า
แต่ถ้ามาสนามบินเจียงใหม่เปิ้นจะได้เปิ้นจะได้หันวัฒนธรรมตั้งแต่ก้าวแรกที่เปิ้นเดินลงมานะครับ
เจ้า เฮาเฮาฮื้อถุงอะหยังเปิ้นนะเจ้า
อืม
ในนั้นจะมีของที่ระลึกครับที่เป็นกิมมิคของเป็นสัญลักษณ์ของของเจียงใหม่นะครับเนาะ
อ๋อ ลงเครื่องปุ๊บได้ของ
ฮะ
ได้
ปั๊บเลย
ครับแล้วก็จะมีข้อ
เลย
<laughs>
มูล information ต่างๆครับของในถุงเนี้ยฮะบ่ได้เป็นของททอย่างเดียวครับ
อ๋อ
จากพี่น้องผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ภาคส่วนราชการครับเอามาฮอมกันเอามาใส่กันเพื่อเป็นของขวัญนะฮะเพื่อมอบให้กับนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกที่มาถึง
อื ม อ๋อ เจ้า
นะครับและภาพเหล่านี้ครับ
โหหม้ออ่ะหม้ออ่ะ
คือเริ่มมีการ
อืม
อืม
ภาพเหล่านี้จะถูกส่งไปที่ประเทศจีนนะครับผ่านสำนักงานทททที่ประจำอยู่สำนักงานต่างประเทศครับตอนนี้ภาพเหล่านี้ปรากฏอยู่ที่ประเทศจีนเรียบร้อยแล้ว
แสดงฟ้อนแต่ไหน
เรียบร้อยแล้ว
โอ
ครับ
แล้วเหมือนเฮาตั้งใจเปิ้นตึงฮู้ว่าเฮาก็ตั้งใจต้อนรับเปิ้นเพราะว่าถุงเองก็เป็นภาษาจีนเลย
้
แม่นครับ
อ๋อ
อันนี้คือต้องชื่นชมจังหวัดเชียงใหม่เฮานะครับเนาะเรื่องการต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและก็ทำได้ดีครับทำได้ดีมาก
เจ้า อ้อ
โอ้
อบอุ่นอยู่แล้ว
คึกคักขนาดเลย
ครับ
ลงมาถึงเปิ้นอาจจะมีความงงนิดหน่อย
นะเจ้า อะไรนะ
อ่า แล้วก็มีฟ้อนด้วย
<laughs>
<chuckles> มีการ
นะฮะต้อนรับ
แม่น
แสดงตัวนะ
เออ
แม่น
ตะกี้นะเจ้าโอ
ครับมีการแสดงครับ
้
เออ มีการมีการฟ้อนต้อนรับจะเป็นเหมือนกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเนาะเจ้าเนาะคือเปิ่นเห็นถึงศิลปวัฒนธรรมที่เปิ่นมานามาได้มาแอวเจียงใหม่บ้านเฮาอบอุ่นเลย
ครับ ครับ ครับ
ของพวงพวงพวงมะลิดอกมะลิอ่า
ของ ฮะ มีหมดเลยครับ <chuckles>
ได้ถุงนั่นก็
ได้ของ
มาตั้นถึงไหนถึงไหนได้ของ
มาได้ของแล้วนะ
ฮะ
นี่รอนี่รอมีการฟ้อน
ครับ อันนี้ก็ เราก็อยาก present ว่าของเราเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมครับ
อ๋อ
ผู้คนที่หล่อหลอมเป็นคนเจียงใหม่ บ่ใจ้เฉพาะแค่คนเมืองอย่างเดียว
อืม
ยังมีพี่น้องชาวชาติพันธุ์ครับ
เจ้า
ที่เป็นส่วนหนึ่ง
หลากหลายเลยนะเจ้า
ของความเป็นสังคมเจียงใหม่ครับ
เจ้า ไหนดูซิเธอได้อะไรได้อะไรแอบ
อืม
<chuckles>
แล้วเปิ่นก็กำกล้องมาทุกคนเลยเนาะเจ้าเนาะเปิ่นก็ได้ถ่าย
แม่นครับ ประเดี๋ยวนี้สื่ออยู่ในมือเปิ้นทุกคนครับ
โอ้
<chuckles>
ดีบ่ดีเปิ่นก็บอกเร็วเหียช่วงนี้
ครับ ครับครับ
นะเจ้าก็ถือว่าเป็นการเป็นการต้อนรับตัวแล้วถ้าเฮาอู้ถึงตรงนี้เปิ่นก็เป็นส่วนหนึ่งตีทางครมเปิ่นก็มีมติแล้วก็สนับสนุนเหมือนกันเป็นการกระตุ้นเป็นแหมตังหนึ่งตีจะช่วยได้ถ้าถ้าอู้ถึงบ้านเฮาเองทางทททสำนักงานเจียงใหม่เฮาเฮาเตรียมความพร้อมจะไดณตอนนี้เจ้า
ครับ ครับ คือในส่วนของความพร้อมอะนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับก็คือเรื่องของกิจกรรมนะครับ
เจ้า อืม
การท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ข้อมูล อ่า สินค้า Product ใหม่ๆนะครับแล้วก็
เจ้า
อ่า จุดเน้นขายนะครับ ให้มันตรงกับความต้องการของตลาดนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนกิจกรรมเนี่ยครับ สาม เดือนนี้อัดแน่นนะครับ
โอ
สุดๆเลยนะเจ้า
สุดๆเล้ยครับ อัดแน่นตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวา อันนี้ยังบ่อู้ถึงหลังปีใหม่ด้วยนะฮะ
เจ้า อ่า
เราจะได้หันทั้งเรื่องของเชียงใหม่ Coffee นะครับ
อ่า
เป็นเทศกาล Coffee Mania นะครับ ช่วงตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็ อ่า ต่อเนื่องไปถึงพฤศจิกาก็จะมีงานยี่เป็งนะครับ ที่ปีนี้เนี่ยกลับมาจัดยิ่งใหญ่แล้วก็ชูความเป็นล้านนา
อืม
ดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของททท.เองเนี่ยก็
ผูกพันของแม่น้ำปิง
จะ อ่า นำเสนอ
ชาวล้านนา
ไปยังต่างประเทศนะครับ เพื่อให้ยี่เป็งเนี่ยเป็นเทศกาลที่เป็นสากลมากยิ่งขึ้นนะครับ
ความสุขแห่งสายน้ำปิงนครา
นี่
อันนี้คือ
มหานาที
ชูเรื่องของความสุขแห่งสายนาทีนะครับ แม่น้ำปิงมีแหมจื้อคือปิงนครา
มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม และประเพณี
เจ้า
ตัวนี้คือจะชูความเป็นปิงนครา
อันงดงาม ที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน
นะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้หัน และก็ในส่วนของ
ประวัติศาสตร์เล่าขาน
อ่าเดือน พฤศจิกาต่อเนื่องธันวาครับ
ตำนาน
ก็
เจ้า
ความผูกพันแห่งวิถีชีวิต
จะมี กิจกรรม มากมายนะครับ
กับสายน้ำแม่
มากมายแต้ๆเลยเนาะเจ้าเนาะ
ครับ
ระงู
อัดแน่นทุกเดือนเลยนะเจ้ากิจกรรม โอ้โฮ
อ่า
ถ่ายทอดภูมิปัญญาของแผ่นดินจากรุ่นสู่รุ่น
เรื่องของการ เอ่อวัฒนธรรมเนี่ย ก็จะมีตามจุดต่างๆตัวนะครับ ตามวัดเนี่ย
เจ้า
เทศบาลนครเชียงใหม่
ปีนี้ก็จะมาเล่นเรื่องของวัฒนธรรมดั้งเดิม
ขอเชิญ ร่วมสัมผัส
นะครับ
อืม
ของบะเกาที่เคยหันที่เคยหายไปแล้วก็จะกลับมา
บรรยากาศท่ามกลางแสงสีแห่งรัตติกาล
ปีนี้
สร้างสุขทุก
ได้ข่าวว่าจะมีหยิบยกเรื่องล่องสะเปา
โอ้
ล่องสะเป
กะฮะล่องสะเปาฮะ
ล่องสะเปา
า
กลับมาผนวกเข้ากับงานยี่เป็งตวย
สะเปา
ครับ
สะเปาแปลว่า
เรือ
เรือสำ
เรือเรืออันนี้
อืม
อ่าเรือสะเปาเรือสำเภานะฮะภาษากลางว่าอัน
อืมเจ้า
เนาะตัวนี้แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังจะมีกิจกรรมที่สร้างความรื่นเริงนะครับเพราะว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเชียงใหญ่เฟสเคยไปก่อน
เจ้า อืม อ๋
โอ
อ่า
อ
้
ที่อ่า
อ๋อนี่คืออย่างล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออันถ้า
หูละว่าเปิ่นจัด
ถ้าฮะถ้าวัยรุ่นอย่างพิธีกรนี่ต้องอาจจะได้ได้สัมผัสพ้องนะครับเนาะเป็นคอนเสิร์ตที่ต้องตามไปไปพอให้ได้
<laughs>
สองวันอะอย่างเงี้ยเนาะเต็มตีศิลปินแน่นอืม
นะครับ แม่นครับ ครับ และก็ในช่วงธันวาคมนี้ก็จะได้พบกับอ่าเชียงใหม่ดีไซน์วีค
อ๋อ
ที่จะกลับมาจัดแหมแหมรอบนะครับปีนี้ชูในเรื่องของความมีส่วนร่วมของเมืองนะครับแล้วก็ชุมชนเมือง เนาะแล้วก็ต่อยอดขยายออกไปสู่เรื่องของอาหารการกิน
เจ้า
สู่เรื่องของภูมิปัญญาต่างๆอันเนี้ย Design Week ก็จัดมาเป็นครั้งที่เก้าแล้ว
อ
โอ
นะครับเนาะ
ืม
้
แล้วก็ในส่วนของงานแนบ
อ่า
ที่นิมมานนะครับ ก็ มีมาในช่วงเดือนนั้นเหมือนกันเรียกว่า
เจ้า
กิจกรรมเหล่านี้ฮะ
เนี่ยเจ้า
ครับ
หมอพอจี้ก็คือหูมันต้องไปทุกเดือนเลยนะเนี่ย
แม่นครับ
จะกับอืม
กันยาตุลาอ๋อมีเทศกาลดูดาวตอนตุลาตัวนะเจ้า
คือเดือนตุลาเนี่ยฮะเรามีพื้นที่
โอ้เหมาะเนาะ
ที่ประกาศเป็นเขตท้องฟ้ามืด ที่ดูดาวได้สวยงามที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่และก็เป็นช่วงที่สามารถที่จะ
อ๋อ
เล่นเรื่องของการดูดาวได้เพราะว่าตุลาเนี่ย ลมหนาวอ่อนๆเริ่มมาแล้ว
โ
อื
ฝนก็น้อยลงนะครับ
มไปฝนต้นหน
หความโรแมนติกมันเริ่มมาแล้วนะ
ความโรแมนติกเริ่มมาช
าวอีเน่
<laughs> อืม
วน คู่ไปแอว ไปชมดาวแล้วก็ไปนับดาวด้วยกัน
เจ้า โอ้โหรับละกันไป
โอ้โหจินตนาการก่อน
<laughs> ครับ
เหียก่อนละล่ะ
ครับนับดาวไปด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขแล้วกัน
เจ้า
เนาะ
อืม
ใน สามสี่ เดือนนี้นะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ยฮะทท.ได้รวบรวมเป็นปฏิทินสิบสองเดือนสิบสอง
อ๋
โอ
เทศกาล
้
อ
เรียบร้อยแล้วแต่ว่าแต่ละ
เจ้า
เดือนเนี่ยมันจะมีแค่เทศกาลเดียว
เจ้า
อัดแน่นไปซึ่งปฏิทินตัวนี้สามารถ เข้าไปดูได้นะครับใน Facebook ที ที เชียงใหม่นะครับแล้วก็
อืม
ในส่วนของ ไลน์ Official ที ที เชียงใหม่เช่นเดียวกัน
เจ้า
นะครับ
คือมาเล่าก็อาจจะบ่ได้อู้จนเสี่ยงคือไปพอไปโหลดมาเก็บไว้
ฝาก ครับ ถูกครับเพราะว่าจะได้วางแผนกันเนิ่นๆครับ
<laughs> เออ
อันนี้คือ นอกจากพี่น้องชาวเชียงใหม่จะได้รู้แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวเพิ่นก็จะได้หันข้อมูลตัวนี้
อืม
เจ้า
มันจะเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจครับที่จะเดินทางมาเชียงใหม่ว่าเอ๊ะถ้าจะมาช่วงนี้จะเจออะไรยัง
เออ
อืมอืม
เออจะได้แอลอะไรยังนอกจากธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ยังได้เข้าไปชมบรรยากาศของเทศกาลงานประเพณีต่าง
เจ้า
มาตึกเตื้อนี่ต้องคุ้มเนาะว่า
ๆฮะ
มันดีมันดีเพราะว่าเฮาวางเฮาวางแผนไว้
มีหน้าขนาดเลย
ครับ
ก่อนเปิ่นจะได้ฮู้ว่าเปิ่นจะต้องมาตีไหนอันนี้แต้ๆเลย
ถูกครับ
แม่น
ครับ
บ่ใจว่าไปรุ่นเอาตั้งหน้าเนาะ
เจ้า
ครับครับ
อืม
ไปก่อนไปแอลเจียงใหม่หันก่อนเปิ่นจัดหยังพ่องบ่ฮู้เตื้อเดี๋ยวไปพอล้อว่าเปิ่นจับว่าเปิ่นจัดอะหยังแต่นี่คือฮู้ทั้งหมด
ครับ แล้วบัดเดี๋ยวนี้ขึงทั้งปีเลยครับสามารถเข้าไปดูก่อนได้ก็
อืม
อืม
ถ้าเป็นเทศกาลหลักๆเนี่ยจะขึงได้ทั้งปี แต่บางครั้งเนี่ยจะมีเทศกาลที่โผล่ขึ้นมาเสริมขึ้นมาก็
เสริม อืม
ททก็จะจับใส่ปฏิทินไว้ เรียกว่าถ้ามีคัมภีร์นี้สามารถวางแผนมาท่องเที่ยวเชียงใหม่ได้เลยครับ
เออกิจกรรมมีตลอดสิบ สิบสองเดือนทุกเดือนเนี่ยเจ้ากิจกรรมสิบสองเดือนสิบสองเทศกาล
แม่นครับ ครับ
กิจกรรมเนี่ยช่วยส่งเสริมอะไรอย่างของเจียงใหม่เขาได้พ่องเจ้า
เอ่อ กิจกรรม เราต้องยอมรับก่อนว่า เอ่อ หนึ่งในสีสันหรือว่าจุดดึงดูดของเชียงใหม่ฮะ เป็นเรื่องของผู้คนและ และเทศกาลนะครับ เทศกาลตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นให้คนเดินทางมา อย่างน้อยมาแอลก็ได้จับจ่ายนะครับ เป็นการหมุนเวียนรายได้จากการท่องเที่ยว บางครั้ง อ่า เทศกาลเหล่านี้หรือกิจกรรมเหล่านี้ อีเวนต์เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการขยายวันพักตัวเพราะหลายๆกิจกรรมฮะจัดในช่วงของวันปกติ
อื ม
เจ้า
เจ้า
อ่า ซึ่งวันปกติเนี่ยถ้าคนมาเนี่ยและได้มาแอลเทศกาลเนี่ยยังได้ก็ต้องได้พัก
อืม
นะครับเนาะ การขยายวันพักหรือขยาย เอ่อ การจับจ่ายอ่ะ
เจ้า
ถือเป็นการเพิ่มมูลค่าการใช้จ่ายการท่องเที่ยว เงินเหล่านี้ก็จะหมุนกลับไปสู่พ่อแม่พี่น้องผู้ประกอบการชาวเชียงใหม่ครับ
อื
ครับ
ม
และก็การท่องเที่ยวเป็นเรื่องของทุกคนครับ
เจ้า
สามารถที่จะหล่อเลี้ยงอาชีพต่างๆได้หมด
อืม
บอกว่าจะเป็น อ่า ชาวสวน ชาวนาชาวไร่ครับ
เจ้า
ก็สามารถที่จะเอาผลผลิตเอามากระจายก่อน
อืม
เรื่องท่องเที่ยวนี่ก็เป็นส่วนสำคัญครับในการบริโภค
เจ้า
สิ่งเหล่านี้
คือบางเตือเนี่ยเฮาเฮาดูแล้ว เอ๊ะเฮาบ่เคยได้ฮู้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเปิ้นจะมีการจัดงานพอมาหันจะอี้มันชัดเจนขึ้นเลยเนาะมันชัดเจนขึ้นเลยว่าเออมันมีการจัดงานแต่แต่นี่เลยเออนะเจ้ามีแต่เป็นเป็นละเดือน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 ไปอย่างตอนนี้เองเนี่ยถ้าเฮาอู้ถึงนักท่องเที่ยวเข้ามาหลักๆยังอันดับหนึ่งยังเป็นจีนก็เจ้าเจียงใหม่
ครับ ครับ ตอนนี้ ห้า อันดับนะครับ ก็จะมีจีนก็เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับแต่ว่า
เจ้า เจียงใหม่เฮานี่นะเจ้า
แต่ว่าตัวเลขเนี่ยก็ยังบ่ บ่ถึงเป้าอย่างที่นำเรียนไปตอนต้นนะครับ
อืม
ก็เข้าใจว่าหลังจากฟรีวีซ่านี้เราก็จะได้หันตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนอันดับสองถึงสี่ครับ อ่า อันดับที่สองนี่เป็นเกาหลีใต้นะครับ
เนาะ
นะฮะเกาหลีใต้นี่เข้ามาค่อนข้างเยอะครับ
อ๋อ
มาแอล และก็ลวดตีกอล์ฟ เพราะเราเนี่ยมีสนามกอล์ฟที่ดีที่สุดในภาคเหนือ
อืม
และก็นักเที่ยวเหล่านี้เนี่ยจะเดินทางมาที่เชียงใหม่และต่อเนื่องไปยังจังหวัดข้างเคียงตัวนะครับ ก็คือจะเป็นละปูน
อืม
ลำปาง และก็เจียงไฮ้นะครับ
ลำปาง
อันดับสามเนี่ยจะเป็นไต้หวันนะครับ
อ๋อ
อ่า ไต้หวันนี่ก็ นักเที่ยวก็
บ่ธรรมดาเนอะ
เติมขึ้นมาฮะ เอ่อ เติมขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และก็ไต้หวันเนี่ยจะมี Golden Week ตามจาก เอ่อ
จีน
จีนเลยครับ ก็
เจ้า
เราจะได้หัน อ่า นักเที่ยวไต้หวันเนี่ยมากันคึกคักในช่วงนั้น แล้วก็มีไฟลท์ตรงจากไต้หวันถึงสามสายการบิน
อ๋
นะครับ
อืม
อ
เขาสามารถบินมา ไดเรกมาที่เชียงใหม่เลย และก็ อ่า ในส่วนของอันดับสี่ครับ อันดับห้าเนี่ยก็จะเป็นฮ่องกง และก็มาเลเซียครับ
อื
ครับครับ
ม มันเป็นอัน เขาฮ้องว่าจะอะหยังอะวันยังวันชาติเปิ้นก็บ่ได้แอ่วในประเทศเปิ้นมันมันเป็นปกติที่เปิ้นจะออกไปแอ่วแบบต่างประเทศจะอี้เลยก็เจ้า
ส่วนมากครับคือเอ่อจำนวนการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยของเขาโตอยู่แล้วครับ
อ๋อคนมันของเปิ้นนักเอียเนาะ
แต่ในส่วนคนที่มีกำลังนะฮะ จำนวน Market Size ของจีนมันใหญ่มากครับ
อืม
แล้วก็คนมีสตางค์ก็บ่ได้กระทบกับการเดินทางก็
อ๋อ
เลือกเดินทาง ถ้าต้องมีวีซ่าก็จะต้องไปทำวีซ่าแต่พอยกออกแล้วเนี่ย
อืม สบายเลยอะ
ก็อย่างที่บอกอะฮะคนจีนก็จะมาที่ที่เฮาง่ายขึ้นครับ
เจ้าเป็นเป็นจังหวัดในในใจของเปิ้นอยู่ละก็น่าจะมาขึ้นและแหมอนาคตตีบอกว่าสนามบินเจียงใหม่อาจจะมีการเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงยิ่งจะจ่วยย่างให้นักท่องเที่ยวเฮานักขึ้นแหมได้ก็เจ้า
ครับ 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 ก็ไอเปิดสนามบินยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นนโยบายของภาครัฐนะครับ และก็ในส่วนของพื้นที่เป็นคนเอ่อวางกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ ในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ยฮะก็จะมีบทบาทก็คือนำข้อมูลเหล่านี้ฮะไปแจ้งกับ
อ๋อ
นักท่องเที่ยว
เจ้า
ผู้ประกอบการในฝั่งปูนแล้วก็สายการบิน โดยขอบเขตของทททเนี่ยเป็นเรื่องของการเชิญชวนให้เขามากลับมาบินแล้วก็กระตุ้นในการเดินทาง ในช่วงเวลาอันสั้นเนี้ยก็สล็อตที่มีอยู่อะฮะก็คือยังยังพอรับได้อยู่ แต่ถ้าเกิดสล็อตมีการขยายไปเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ก็จะส่งผลให้กับสายการบินครับที่จะสามารถลงจอดได้มากขึ้นนะครับ
อืม
อันเนี้ยก็เป็นเป็นระยะที่เราจะต้องเฝ้าต่อไปก็คือเอ่อผู้ที่ได้รับประโยชน์ก็คืออาจจะเป็นนักท่องเที่ยวกับสายการบินโดยตรงครับ
เจ้า เจ้าเจ้าที่เฮามีข้อมูลนี่นักท่องเที่ยวยังพี่น้องชาวจีนเองเปิ่นมาบ้านเฮาเปิ่นเปิ่นชอบอะหยังที่สุดตีเจียงใหม่เจ้า
จริงๆสิ่งที่เปิ้ลชอบที่สุดเนี่ยคืออาหารไทยครับ
อ๋อ
อาหารเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องกิน
อ๋อ
คนทั่วโลกอยากมาเมืองไทยอยากมารับประทานอาหารที่บ้านเฮาเป็น
อ
เจ้า
ื
original
ม
นี
นะครับ
่
แล้วก็ถ้าได้มากินในจังหวัดเชียงใหม่
เจ้า
ที่มีวัฒนธรรม มีความเป็นอ่าอบอุ่นสูง
เจ้า
มีความเป็นมิตรสูงเนี่ย
อืม เจ้า
ชีวิตที่ slow slow แบบเชียงใหม่
อ่า
ถูกจริตกับนักท่องเที่ยวจีนมากครับ
<laughs> โอ้หันมาอีเฮายัง
ครับ
ของกิน
อยากเลยบางเตือเปิ่นได้ยะตัวไง
อืม
เปิ่นได้กินได้ยะได้หันได้ดูวิถีชีวิตอย่างเนาะเจ้าเนาะ
เพราะอันนี้เป็นหนึ่งใน ห้า เอฟ นะครับ ซอฟต์พาวเวอร์ของเชียงใหม่ที่ส่ง
อ๋อ ฟู้ดอีเนาะ
ฮะเป็น food ครับ ส่งไปถึงพี่น้องนักท่องเที่ยวต่างประเทศครับ
อื
แล้วก็ได้รับการโหวตว่าจะต้องได้มากิน
ม
บ้านเฮาเนี่ยโชคดีนะฮะเชียงใหม่มีอาหารตั้งแต่สตรีทฟู้ด
อืม เจ้า
ผลไม้ข้างทางจนไป
เจ้า
อ๋อ
ถึงภัตตาคารหรูหราหรือแม้กระทั่งร้านอาหารมิชลิน
อ๋
อืม
ซึ่งเหล่านี้ฮะถือเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยว
อ อืม
ประสบการณ์ในการแอลไปกินไป
อืม
นะครับ
ไปตั้งไหนก็อิ่ม
ก็มีกับของกิน
ครับ
<laughs> แม่นไปตั้งใดก็ได้กินแล้วก็กินดีกินล้ำ
ครับ ครับ แล้วก็หลายๆเมนูของเฮาได้รับรางวัลตัวนะฮะบอกว่าจะเป็นข้าวซอย
เจ้า อ่า
อา
นะครับ หรือว่าจะเป็นอ่า อาหาร อ่า ข้าวซอยนี่ขึ้นจื้ออยู่แล้วนะครับเนาะ
เจ้า
แล้วก็อาหารไทยที่สามารถหากินได้ในเจียงใหม่ก็มี
นัก
นักขนาดครับ
มีนักมีจะป้าคือมาทุกอย่าง
ครับ ผัดซีอิ๊วนี่ก็ ก็ได้รางวัลนะครับ
กะเจ้า
ผัดซีอิ๊วครับ
อืม
โอ
เออ
้
ผัดกะเพราล่าสุดก็มีการประกวดแล้วก็ได้รางวัล
เนาะ กะเพราผัดซีอิ๊ว
ระดับโลก
มา
อืม
พะแนงแกงเขียวหวาน
แม่นครับ ต่อไปจะจวนเปิ้นมากินแกงฮังเลครับ
เออ
ฮังเล
<laughs> ครับ
นะเจ้าก็มีมีที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วตัว
ครับ
นะเจ้าก็หวังว่านักท่องเที่ยวก็จะมาแอวกันนักๆเพอทางด้านของทททสำนักงานเชียงใหม่เฮาก็พร้อมที่จะต้อนรับอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ทิ้งท้ายเจิญจวนหรือว่ามีอย่างอยากจะโอ้กับทางคุณผู้ชมเจิญได้เลยเจ้า
ก็อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวเจียงใหม่นะครับ ก็ร่วมกันต้อนรับเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาครับ บางครั้งเนี่ยเปิ้นบ่ค่อยฮู้ที่บ้านเฮา ขับรถก็อาจจะมีหลงพ่องผิด อ่า สัญญาณพ่องจังหวะพ่องก็ เฮาก็ฮื้ออภัยกันเนาะ เออ ก็ขอฮื้อพ่อแม่พี่น้องใจเย็นๆนะครับ เหมือนกับภาพที่เฮาสื่อไปว่าคนเหนือเป็นคนใจเย็นครับ แล้วเฮาก็จะมาเป็น เอ่อ เจ้าบ้านที่ดีด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
เจ้าพอเฮาก็ตึงฮู้อยู่แล้วเวลาเฮาขับรถเนาะ
โอ้
เอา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 ละเอาละเอาละเออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเ
โอ้จะได้ล่ะ
ครับ
ปิ้นบ่ฮู้เฮาก็อภัยแล้วก็ปล่อยเปิ้นเฮาก็ขับระวัดระมัดระวังเทศกาลจะถึงนี่อะหยังก็เจ้าติตีเฮาจะปะละ
<chuckles> ครับ
ลอยกระทงก็เจ้า
เอ่อ ก่อน ก่อนที่จะเป็นหน้าลอยกระทงนี่จะเป็นเรื่อง
ก่อนลอยกระทง
ตุลา
ของ Coffee ก่อนเลยครับเดือนตุลานี่จะเป็นเรื่องของ
อ๋อ
Coffee Mania Coffee and Craft ต่างๆครับจัด
อ่าคอกาแฟ
ขึ้นตลอด
สายกาแฟ
เนาะ
คอกาแฟเลยครับ
ต้องไปเนาะ
เพราะว่าช่วงเวลาที่กินชากาแฟที่ดีที่สุดคือปลายฝนต้นหนาวรับลมหนาวอ่อนๆนะครับ
อ่า อ๋อ อ่ะเดี๋ยวรอกิจกรรมของ
ครับ
กาแฟแล้วก็จะเป็นยี่เป็งต่อไป
ครับ ยี่เป็งต่อเนื่องครับครับครับ
อ๋อนะเจ้างานใหญ่กำลังรอเฮาอยู่กับเฮาก็เป็นอันเจ้าบ้านตีดีรอต้อนรับนักท่องเที่ยวตัวนะเจ้าวันนี้ขอบพระคุณจัดหนักเลยนะเจ้าคุณศักดิ์สกุลสุภกิจอนันต์รองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ตีมาอุจจากกันเจ้าขอบคุณ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้ยังกันกำเดียวนะเจ้าติดตามช่วงใต้รายการของเจ้านี้ที่ภาคเหนือช่วงหน้าเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ